สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ 26 เมษายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคี 1 กับ 4 2 กับ 5 1 0 1 1 1 2 1 4 1 5 1 8 5 0 5 1 5 2 5 5 5 8 5 9 5 1 4 2 5 1 8 5 2 8 4 2จับคู่กัน 1 4 4 1 2 5 5 2 1 5 5 1 4 2 2 4 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ ต่อไปเฉพาะกิจ 3 กับ 6 5 กับ 8 3 0 3 1 3 5 3 6 3 8 8 0 8 1 8 2 8 3 8 5 8 6 อย่าลืม 83 เด้อ 380 685 361 386 เนาะ จับคู่ลุ้นนะคะ สามัคคีกับสามัคคีวีเด้อ ลาวเฉพาะกิจลาว VIP ลาวพัฒนานะ อยู่ในเครือเดียวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ